สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษพร งัสันเทีย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวณัฐยาชูแก้ว ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่หน่วยกระบี่ค่ะ
ค่ะ และทุกท่านทราบไหมคะว่าไตรโคเดอร์มาคืออะไร
ค่ะ ก่อนที่เราจะมารู้จักไตรโคเดอร์มา เราต้องมารู้ก่อนว่าเหตุผลอะไรทำไมเราถึงต้องใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ
ค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ ภาคการเกษตรของประเทศไทยนะคะกำลังเผชิญปัญหากับการใช้สารเคมีในการนำมาจำกัดวัชพืชนะคะ ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อเกษตรกร และส่งผลกระทบต่อ การพัฒนานะคะทางการผลิตทางการเกษตรค่ะ เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ จึงกลายเป็นทางเลือกสำคัญนะคะสำหรับเกษตรยุคใหม่ เนื่องจากช่วยในการยับยั้งการเกิดโรคพืชนะคะ และยังสามารถช่วย การสร้างนะคะการเจริญเติบโตของพืชได้ค่ะ พี่กุ้งคะ แล้วก่อนที่เราจะไปขยายเชื้อเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในการทำการขยายเชื้อรานะคะ 1. ข้าวสารค่ะ 2. ถุงพลาสติกค่ะ 3. ยางรัดค่ะ 4. หม้อหุงข้าวค่ะ 5. ตราชั่งค่ะ 6. เข็มหมุดค่ะ 7. ช้อนหรือทัพพีค่ะ 8. นี่คือพระเอกของเราค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาค่ะ
ในการเก็บเชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ เราควรเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ เพื่อช่วยไม่ให้เชื้อตายนะคะ ค่ะ ขั้นตอนในการขยายเชื้อนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมข้าวค่ะ โดยเราจะนำข้าวนะคะไปล้างให้สะอาด หลังจากนั้นนำแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้น นำมาหุงให้สุกนะคะ อย่าให้นิ่มจนเกินไป แล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ
ค่ะ ในขั้นตอนที่2นะคะ คือการบรรจุและนึ่งฆ่าเชื้อค่ะ 1. คือการนำข้าวใส่ถุงพลาสติกค่ะ ประมาณ350 กรัมค่ะ ค่ะไตรโคเดอร์มากับพืชต่างๆ ใช้ได้ผลกับพืชหลากหลายชนิดค่ะ มีประสิทธิภาพกับพืชชนิดต่างๆ ค่ะ เช่น ไม้ผล ทุเรียน มังคุด ลำไยค่ะ ไม้ยืนต้น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และกาแฟค่ะ ไม้ พืชสวนพืชไร่ มีพริก มะละกอ มะนาว มะเขือเทศค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับ รวมทั้งไม้ใบต่างๆ และอย่างเช่น โรครากเน่าและโคนเน่าค่ะ
ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะใส่เชื้อไตรโคเดอร์มาลงไปในข้าวค่ะ เปิดปากถุงข้าวเล็กน้อย หลังจากนั้นหยอดเชื้อลงไปประมาณ 5-6 หยดค่ะ ในการหยอดนะคะ เราระมัดระวังนะคะ เพื่อไม่ให้เชื้อหกนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้ จุลินทรีย์ตัวอื่นนะคะ หรือเชื้อตัวอื่นเนี่ยมาเข้าไปผสมค่ะ หลังจากนั้นมัดปากถุงให้แน่นนะคะ แล้วเขย่าเบาๆค่ะ เขย่าเนี่ยเพื่อให้เชื้อรานะคะได้ไปให้ทั่วถึงค่ะ หลังจากนั้นนำเข็มหมุดนะคะ มาเจาะข้างบนถุงที่เรามัดเสร็จแล้วนะคะ รอบๆ เพื่อให้ความร้อนมันระเหยออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นพักไว้เตรียมบ่มเชื้อค่ะ ค่ะ หลังจากที่หยอดเชื้อลงไปแล้วนะคะ นี่คือตัวอย่างที่เราหยอดลงเสร็จแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำไปบ่มแล้วค่ะ
และระยะเวลาในการบ่ม 7-10 วันค่ะ จะเห็นได้ชัดว่าจะมีเส้นใยสีขาวเขียวและดำกระจายทั่วข้าว ถือว่าเชื้อพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ค่ะและประโยชน์ของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ช่วยยับยั้งช่วยควบคุมโรคพืชนะคะ ตัวอย่างเช่น โรคเน่าเละค่ะ โรคราน้ำค้างค่ะ และโรคใบด่างค่ะ